ผ้าแดงใครอยากขายที่ใครอยากเป็นนายหน้าแล้วขายที่ได้ใครอยากขายบ้านใครอยากขายอสังหา ให้เขียนผ้าแดงบอกเจ้าที่เจ้าทางมีวิธีบอกมีทุกอย่างบอกคุณไปดูคนที่เขาทำสิเขาทำแล้วเขาได้ทุกคนน่ะ เพราะว่าเขาเชื่อสุดใจ มีคนนึงเนาะก็เชิงไม่เชิงจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง อันนี้เล่าให้ฟัง เชิงท้าทาย เขาจะขายบ้านอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะแล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเขาจะขายบ้านเขาก็จะมีความเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แล้วเขาอะค่ะก็ฟังครูแต่เขาก็เป็นคนที่ฟังครูอยู่นะแต่ก็ไม่ได้มีความเชื่อครูเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกแล้วไงว่าเอาหลักฐานมากองให้สัก100หลักฐานคนมันจะไม่เชื่อมันก็ไม่เชื่อ แต่เขาอะค่ะจะขายบ้านด้วยความที่บ้านหลังเนี้ยเขาท้าทายมากเลยนะเขาประกาศขายบ้านหลังนี้มาประมาณ5ปีแล้วค่ะเป็นบ้านของเขาเองที่สามีซื้อให้สามีเก่าซื้อให้ แล้วเขาอยากขายบ้านหลังนี้ซึ่งเขาต้องการขายบ้านหลังนี้มา5ปีแล้วคุณเชื่อไหมว่าติดป้ายประกาศจนป้ายอะค่ะเปื่อยเน่าจนขาดวิ่นนะคะแล้วถ่ายมาให้ครูดู แล้วเสร็จแล้วค่ะครูรู้ว่าใครท้าทายครูรู้ว่าใครเชื่อจริงไม่จริงมันเป็นสัมผัสส่วนบุคคลนะคะไม่ได้โอ้อวดแต่มันเป็นสัมผัสส่วนบุคคลค่ะเรารู้ได้ค่ะบางคนบอกเราว่านู่นนี่นั่นโอ้ยดีนู่นนี่นี่นี่แต่ในใจเขาไม่เชื่อเราครูรู้ไม่ต้องหลอกครูหรอกค่ะไม่พูดดีกว่าไม่ติดลบและไม่ติดบวกนะคะเพราะครูรู้บอกแล้วว่าครูแบบอัจฉริยะพี่อูยังบอกว่าพอนั้นโคตรเจ๋งอะสัมผัสคนไม่ถึงเดือนอะลายออกเลยคือมันจะเป็นสัมผัสบอกไม่ถูกเงี้ยค่ะ คนเนี้ยพอแบบนี้มาครูก็เลยบอกว่าครูดูรู้ว่าเขาไม่เชื่อเสร็จแล้วครูก็เลยบอกว่า อ่ะ ไม่ต้องเชื่อครูนะ แต่ทำแบบนี้ ให้ไปเปลี่ยนป้าย ฟังดีๆนะคะให้รีโนเวทโดยการไม่ต้องทำอะไรใหม่แต่ให้ไปทำความสะอาดบ้านเหมือนว่าคุณจะเข้าอยู่บ้านหลังนั้นนะคะให้ไปเปิดประตูแล้วก็ให้จุดธูป9ดอกบอกหน้าบ้านนะคะว่าคุณต้องการที่จะขายบ้านหลังนี้ต้องการที่จะหาเจ้าของบ้านหลังนี้อย่างแท้จริงจุดธูป9ดอกแล้วให้คุณไปหาผ้าแดงมาเสร็จแล้วก็ให้เขียนครูก็อธิบายให้ฟังแล้วครูบอกว่าให้คนมาทำความสะอาดบ้านหลังนี้ประดังว่าคุณนะคะ จะเข้าอยู่ นะไม่ต้องทาสีใหม่ไม่ต้องรีโนเวทแบบถึงขั้นทาสีทำเฟอร์นิเจอร์ใหม่ไม่ต้องให้เหมือนแบบมากวาดบ้านไม่ให้มีฝุ่นไม่ให้มีหยักใยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วคุณจะมาอยู่ให้รู้สึกเป็นแบบนั้นเสร็จแล้วให้ไปจ้างเขามาเลยเสร็จภายในวันเดียวแล้วคุณไปเปลี่ยนป้ายนะคะไปเปลี่ยนป้ายเลยไม่ต้องเขียนอะไรเยอะเขียนแค่ว่าขายด่วนนะคะอันนี้ครูบอกเขานะคะขายด่วนแล้วเขียนเบอร์โทรครูบอกแค่นี้จริงๆไม่ต้องบอกว่าต้องการขายบ้านเนื้อที่เท่านั้นเท่านี้พร้อมเฟอร์นิเจอร์ไม่ต้องวุ่นวายครูพูดเลยขายด่วนแล้วเบอร์โทร เสร็จแล้วครูก็บอกว่าให้เขียนเอาผ้าขาวแล้วเขียนด้วยตัวหนังสือสีแดงขายด่วนเสร็จแล้วให้เอาผ้าแดงมาเขียนพอเขียนเสร็จให้จุดธูป9ดอกเอาผลไม้วางบนพานเอาผ้าแดงวางเอาผ้าแดงวางเอาผลไม้วางในพานแล้วก็อธิษฐานจิตบอกเจ้าที่เจ้าทางเลยเจ้าบ้านเจ้าเรือนแห่งนั้นบอกว่าลูกอ่ะต้องการใช้เงินถ้าลูกต้องการเปลี่ยนมือต้องการให้เจ้าของบ้านที่แท้จริงเขาได้มาครอบครองถ้าลูกอ่ะสามารถเปลี่ยนมือได้ให้เจ้าของที่แท้จริงมาอยู่ได้ลูกอ่ะขายได้แล้วลูกจะทำบุญให้แบบนั้นแบบนี้แบบนี้อันนี้แล้วแต่คุณเลยเพราะว่าครูจะไม่กำหนดให้เสร็จแล้วครูก็บอกเขาว่าแต่คุณทำแบบนั้นคือเราไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อฉันนะแต่ครูก็บอกว่าไม่ต้องเชื่อครูก็ได้ทำแบบเล่นๆไปทำแบบว่าลองดูซิอะไรแบบเนี้ยแล้วครูบอกว่า9วันอย่างเข้มข้น9วันวันละ1ชั่วโมง9วันนะเลือกเอาวันเวลาใกล้ๆกันสมมติว่าทุกเย็นหรือว่าทุกค่ำทุกก่อนนอนวันละ1ชั่วโมงให้คุณสวดมนต์และนั่งสมาธิใน9วันนี้คุณจงอุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนบ้านหลังนี้เท่านั้น นะคะไอ้ที่1ชั่วโมงที่ทำเนี่ยอุทิศให้ตรงนี้เจาะจงเท่านั้นเขาเรียกว่าการทำบุญให้เฉพาะเจาะจงเนาะพี่เนาะที่เขาเรียกว่าการสมมติว่าเราอยากให้ใครเฉพาะเจาะจงอ่ะเราต้องแบบบอกว่าเฉพาะเจาะจงเท่านั้น ทำแบบนี้ค่ะแต่ถ้าสมมติเราทำบุญอื่นกฐินผ้าป่าหรือว่าอะไรเราก็ให้เหมือนที่เราเคยให้ทั่วๆไปอะค่ะให้บิดามารดาปู่ย่าตายายทวดอะไรของเราก็ว่าไปเสร็จแล้วพอครูพูดแบบนี้เห็นไหม1 2 3จักรวาลอยู่ข้างเราทันทีเลย เสร็จแล้วปรากฏว่าเขาไปทำแล้วครูบอกว่าคุณน่ะไม่ต้องเชื่อครูแต่ถ้าคุณอยากขายได้จริงๆคุณต้องเขาเรียกว่าอะไรนะมีวินัยคุณต้องทำแบบ เบาๆสบายๆมีความเชื่อว่าคุณทำไปแล้วแล้วคุณขายได้แน่ๆแบบนี้ไม่ใช่ว่ามีความเชื่อครูนะแต่มีความเชื่อในสิ่งที่กำลังจะทำอะค่ะ พอเขาทำคุณรู้ไหมเขาทำได้9วันไม่ถึง1เดือนค่ะบ้านเขาขายได้แล้วได้ในราคาที่ไม่มีการต่อรอง คุณฟังนะคะ นี่คือเรื่องจริงค่ะ ที่กำลังจะบอกคุณว่า เราอะค่ะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่แม้ว่ามันจะเชื่อยาก ครูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรครูก็ไม่รู้ว่าเจ้าที่เจ้าทางท่านทำแบบนี้จริงเหรอท่านรับรู้จริงเหรอครูไม่รู้เพราะเราอยู่ในโลกของมนุษย์เราอยู่ในโลกของมนุษย์ที่มีกายหยาบแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นท่านไม่มีกายหยาบท่านมีกายทิพย์เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่คุณทำโดยมีความเชื่อมันจะเกิดขึ้นแต่ถ้าอะไรก็ตาม